สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเย็นนี้นะคะแอดเมย์ก็ มาป้อนอาหาร มาให้อาหารน้องกัจจังนะคะแล้วก็ ให้ ของกินเล่น <laughs> ก็คือแซลมอนนะคะคนละหนึ่งซองกับมันนี่นะคะก็น้องกัจจังก็จะเป็นลูกสาวคนเล็กของแม่เมย์นะคะ ก็ อยู่ชั้นบนนะคะน้องกัจจังก็จะอยู่ห้องลูกชายแล้วก็มันนี่ก็จะนอนกับแอดเมย์นะคะ ก็คือสองนางนะคะอยู่ห้องเดียวกันไม่ได้นะคะเพราะว่า นางไม่ถูกกันนะคะ กัจจังกับมันนี่นะคะต้องแยกห้องกันอยู่นะคะ ก็นางจะนอนห้องแอร์นะคะก็ดูนะคะ ตอนนี้ไม่สนใจแม่เลยไม่สนใจแม่เลยค่ะจ้องทานอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าดูนะคะ แบ่งแม่หน่อยที แบ่งแม่เมย์คนเนี่ยแบ่งแม่เมย์ด้วยได้ปะ นางไม่สนใจนะไม่สนใจแม่เมย์เลย ไม่สนใจแม่เมย์เลยนะคะตะแคงคอทานอย่างเดียวเลยดูดูนางดูนาง โอ้โห นะเดี๋ยวทานเสร็จนะคะนางก็ <laughs> เข้าที่นอนนะคะนางก็สะบัดก้นเข้าที่นอนนะคะไม่สนใจแม่เมย์หรอกนะคะ ตอนนี้สนใจกินอย่างเดียวนะคะแมนนี่ก็มารอแล้วนะคะ แมนนี่ก็มารอ turn pro อยู่หน้าห้องนะคะเดี๋ยวนะจ๊ะลูกอ่ะแม่เมย์บีบบีบก่อน แมนนี่เขาก็ได้ยินเสียงนะคะมารอมารออยู่หน้าห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวป้อนกัจจังเสร็จก็จะไปป้อนแมนนี่นะคะ เธอได้ยินนะคะเธอได้ยินเสียง ได้ยินเสียงของแมนนี่นะคะเธอจะหยุดฟังนะคะหยุดฟัง หยุดฟังนะคะหยุดฟังนะคะ หันหลังให้นะคะเพราะว่า กลัว กลัวมันนี่มาแย่งนะคะ อ่ะ อ่ะ ไงลูกหมดป่ะ หมดไหม โอ้ ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่สนใจแม่เมย์เลย ไม่สนใจแม่เมย์เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่สนใจแม่เมย์เลย หมดแล้วบอแบ แบแล้วเหรอลูกแบแล้วโอ้บอแบแล้วบอแบแล้ว บอแบแล้วนะคะ หมดแล้วยังหมดแล้วลูกหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กินใหม่นะ ก็ทานอาหารเม็ดแล้วนะคะก็ยังทานขนมได้ แมวก็จะชอบนะคะแซลมอนนะคะโอเคแล้วพอแล้วลูก ไป ทานน้ำกินน้ำไหมฮะ ลงมากินน้ำก่อนไหมลูก ฮะ อะยังไงลูก อะยังไงดี ดูหน้านะคะลูกสาวแม่เมย์ดูหน้านะคะ ดูหน้านางนะคะ แมนนี่ก็มาร้องอยู่หน้าห้องนะคะ นางก็จะมีห้องส่วนตัวของนางนะคะ แมนนี่มารอนะคะแมนนี่มารอคิว มารอคิวอยู่ เลียปากแล้ว เช็ดปากทำความสะอาดปากแล้วนะคะปีนี้นางก็เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะปีก่อนทำหมันน่าสงสารมากเลยนะคะ <laughs> วางยากันเลยนะคะเพราะว่านางดุมากนะคะ ร้านแถวนี้ไม่ยอมอาบน้ำตัดขนให้นางเลยนะคะคืนเงินนะคะ <laughs> กี่ร้อยก็ไม่เอานะคะ <laughs> ดุนะคะดุ มาแรกๆนี้แอดเมย์เข้าใกล้นางยังไม่ค่อยได้เลยนะคะต้องให้ชินแต่นี้หอมนะคะเวลาแอดเมย์มานอนด้วยตอนช่วงที่พ่อแม่เขาไม่อยู่นะ ไปเที่ยวหลายหลายวันอะไรเงี้ยแอดเมย์ก็จะมานอนเป็นเพื่อนเขาหอมนะคะมาแอบหอมแก้มนะคะหอมเก่งนวดก็เก่งนะคะนวดให้แม่ก็เป็นนะคะ ก็ อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะเอาหันก้นให้แล้วนะคะหันก้นให้แล้วไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแม่เมย์แล้วใช่ไหมฮะ โอ้งั้นแม่เมย์ไปแล้วนะคะ แม่เมย์ไปแล้วนะคะแม่เมย์ไปป้อนให้น้อง มันนี่ก่อนมันนี่ยังไม่ได้ทาน โอ้เสริมสวยแล้วค่ะไม่สนใจ ไม่สนใจแม่เมย์นะคะนางก็เสริมสวย <laughs> นี่นะคะก็ ดูนะคะที่นอนนางนะคะ นางมีที่นอนส่วนตัวนะคะ นอนกับพ่ออั๋นนะคะนางก็นอนกับพ่ออั๋นมี air condition อ๋อ นี่โซฟานอนเล่นอยู่นี่นะคะโซฟานอนเล่นของนางกับพ่อนางนะคะ วันนี้พ่อจะกลับดึกนะคะพ่อจะไปทาน อาหารกับเพื่อนๆ ทานหมูกระทะกับเพื่อนๆนะกัดจังอยู่คนเดียวนะคะแม่เมย์จะลงข้างล่างเลยนะคะไม่สนใจแม่แล้วนางอิ่มแล้ว แม่เมย์ไปแล้ว แม่เมย์ไปแล้ว ไม่สนใจนะคะ <laughs> โอเคนะคะก็ฝากนะคะ เป็นกำลังใจให้น้อง กัจจัง ลูกสาวคนเล็กแม่เมย์ด้วยนะคะฝากติดตามชมคลิป น้องกัจจังด้วยนะคะนางไม่หันมองกล้องเลยนะคะตอนนี้นะคะ เช็ดทำความสะอาดอย่างเดียวเลยนะคะบ๊ายบายจ้า โอ้ย จริงๆเลยดูเจดูนาง ดูนางนะคะก้มหน้าก้มตาแบบไม่สนใจใครเลยนะคะนี่ <laughs> บ๊ายบายก่อนลูกมาเร็วกัจจังไม่มองกล้องเลยดูสิเนี่ยโอ้